สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็วลูกเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับกล้องเร็วสวัสดีครับ เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะ Mom and Saint Channel นะคะ จะมาทำแพนเค้กที่ลูกๆก็สามารถสนุกได้นะคะ เดี๋ยวทำยังไงมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะนะคะ ส่วนผสมเราก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีแป้งแพนเค้กนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ มีไข่นะคะ เดี๋ยวเราเอามา mix กันใส่ถ้วยนี้นะคะค่ะเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะในการทำแพนเค้กนะคะ มีส่วนผสมแพนเค้กเนาะ ก็จะใส่แป้งลงไป ใส่นมนะคะ ที่เราเตรียม แล้วก็คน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 จนสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันมีความหนืดนิดหน่อยเราก็ใส่ไข่เข้าไปค่ะหนึ่งฟอง เริ่มเนียนแล้วเนาะ ตีจนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็นวลเนียนแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้หนืดมากนะคะแม่ เพราะว่าส่วนผสมของแม่เนี่ยหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แม่เอามาต้มสักประมาณห้านาทีนะให้มันนิ่มเดี๋ยวเราเอาไปผัด เดี๋ยวเรามาผัดไส้กันนะคะ สิ่งที่เตรียม ก็มีน้ำมันเนาะ ง่ายมาก แม่ใช้น้ำมันคาโนล่าแบบสเปรย์นะคะ ฉีดลงไป พอร้อนเราก็ใส่หมู ใส่หมูสับ นิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผัก ชีสที่เราเตรียมนะคะตามใจชอบเลยเนี่ยพอเป็นรูนะคะ พอเริ่มจะขึ้นฟองนะคะแม่ก็ใส่ไส้ลงไป ค่อยลูกเลยนะคะ อร่อยไหม ดีจริงๆ คนเป็นแพนเค้กนะ เออการชิมการเทสนิดนึงโอ้ยอร่อยใช่ไหมคน